สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ 5 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ตั้งแต่ปิดฤดูกาลมาดูกันว่าน้องท็อปมีอะไรมาอัปเดตบ้างนะคะ โพสต์จาก Facebook ท็อปนรากรแฟนเพจมาฟังเพลงกันนะครับ วันนี้เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน ก็รายการดวลเพลงชิงทุนที่น้องรับเชิญไปนะคะ วันนี้ on air ค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับอย่าลืมรอหน้าจอให้กำลังใจน้องนะคะ เวลา 18 นาฬิกาค่ะ โพสต์จาก Facebook ดวลเพลงชิงทุน วันนี้นะคะ ศิลปินรับเชิญ คุณผู้ชมจะได้รับฟังบทเพลง เพราะๆแบบจุใจ ประเดิมเวทีไปกับศิลปินรับเชิญ พระเอกหมอลำเสียงอ้อน ท็อปนรากร มากับบทเพลงคอยข่าวสาวอุดร บทเพลงเพราะๆซึ้งๆ ให้คุณผู้ชม ได้ฟังก่อนเริ่มการแข่งขัน มารับความสุข พร้อมรอยยิ้มหวานๆ จากพระเอกหมอลำคนนี้ 6 โมงเย็นจ้า แฮชแท็กดวลเพลงชิงทุน ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน 31 ค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ วันนี้ก็อย่าพลาดนะคะ อย่าลืมรอให้กำลังใจน้องท็อปนรากรนะคะ เวลา 18 นาฬิกานะคะ ก็วันนี้น้องท็อปเป็นศิลปินรับเชิญนะคะ รายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวัน 31 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ท็อปนรากรแฟนเพจนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จากรายการดวลเพลงชิงทุน ทางช่องวัน 31 ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับห้ามพลาดนะคะ 18 นาฬิกาทางช่องวันวันนี้นะคะ